แม่นว่าจังว่าฟังเด้อเจ้าคุณพ่อสันทากัดฟังเด้อเจ้าคุณพ่อสันทาเพิ่นว่าโคเอ้ยโควิดโควอดสิระบาดไปฮอดมือใดวันใดอันนี้โลกจังไรค่อยนี่เปิดค่อยนายติดกันได้ง่ายง่ายทั่วทีบทวนแดนตอนนี้เขตไทยแลนด์ก็กำลังลำบากฟังนักข่าวปังกาดมือละพันสองพันหมอกระปัวบ่ทันติดไหลล้นหลังไปฟังคณะรัฐบาลกระทั่งไฟฟังคณะรัฐบาลเพิ่นก็บริหารจัดการลาซาคนเขาออกหันมาดาแตกอยู่เซลเซลออกมาเป็นแถวแถวทรงเสียงห้องไหลละออกถอดพอใหญ่คันสิเมดปัญญาอย่าสิมัวแต่ข้านั่งกอดเก้าอี้เพราะว่าในขั้นตอนนี้เศรษฐกิจมันพังคนบ่มีสันต่างหากินลำบากคนการทุกข์ทั้งกายยากตกการตกงานแต่สมรัฐตำบันก็บ่เอาใจใส่เทวดามันไหลเขาก็บ่ยอมลงย้อนว่าความทั้งลุ่มหลงอยู่ในอำนาจตอนนี้ปันเทศศาสตร์กสิเกินเยียวยาทั้งโลกภัยก็มาลำบากซ้ำต่อมันสิไกลขันมือมอปันเทศสิบหายคนกะติดขันโลกไตมากไม่ขึ้นนาบางคนนอนป่วยถ่าอยู่เฮือนอยู่ซ่านแต่ยังทรมานก็บ่มีไผซอยย้อนว่าจนเขาเลยปล่อยให้แต่นอนรอบอกว่าเตียงบอกพ่อรอเอวรอเราเลยได้เมื่อสละนอบ้านเก่าสิ้นสีบสังขารนี่ละคือผลงานรัฐบาลลุงตู่เพิ่นกะว่าเพิ่นอยู่ทำเพื่อประชาชนผู้ลังคนเขากะย่อยกย่องคนอยู่ในหนห้องเขตถิ่นเมืองไทยกะบ่มีไผไข่เกินกว่าลุงตู่เขาก็เสียอยู่อีกจัก10 ปีบอกว่าบริหารดีเก่งเกินขนาดถ้าประชาศาสตร์บ้านเมืองเจริญบ่มีไผเก่งเกินรัฐบาลสุดนี้เพื่อนหากทำหน้าที่ด้วยความโปร่งใส บริหารเร็วไม่จัดการเด็ดขาดกองเชียร์เขาประกาศให้อยู่นานๆย้อนว่าบริหารดีคักดีแน่เชื่อโลดย้ำแม่มักไผมักมันนี่กะบ่ห้ามกันดอกเดิมแม่ใหญ่โรคโควิดขันมาไล่สร้างความวุ่นวายมันก็เลยสิบหายย้อนความอวดเก่งแต่กี่เคยคุยเบงกันจอกนักหนาไขวัดทำมันดาอย่าตื่นอย่าทวงเจ้าว่าต้องเป็นห่วงเด้อผวงภาษาโลกระบาดมันหน้าเฮ็ดหน้าเซเวโลกลำบาดขั้นมันมาเฮ็ดหน้าเซเวจนว่าคนใดเฮเอามาล่อเลียนนี่ก็ขอย้ำเตือนความในรอบแรกขอรอบสองสามแหกไปไผไปมันและกันพันวันหาวัคซีนตาตื่นหายี่ห้อคันอื่นๆมาซอยมาเสริมสั่งไฟซื้อคันมาเติมแต่กี้ปฏิเสธจนได้เมฟเอ็ดเล่เขาอ่อนขอย่อมได้ปานีปันน้อมสั่งมาไวไวคอยเบิ้งไปคันพอใหญ่นี่แหละพี่น้องไทยแลนด์เดี๋ยวนี้ทัว